โอเคค่ะ พี่เจนิดนะคะ สาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่นบนะครับอยู่ชั้นปีที่2นะครับสาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับเอก ฟิสิกส์ครับ
สวัสดีค่ะพี่เนมปี2สาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์เอกเคมีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชาชานะคะ
ต้องมา
เอกชีววิทยาปี2ค่ะ
และพี่นะคะพี่ซินนะคะจากเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
ใช่ค่ะ
คือสาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะจะมีทั้งหมด5เอกด้วยกันนั่นก็คือเอกคณิตศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปเอกฟิสิกส์เอกเคมีแล้วก็เอกชีววิทยาค่ะ
พบกับเอกแรกนะคะ คณิตศาสตร์ค่ะไทม์ไลน์ของการเรียนนะคะ ใน ช่วงนี้ก็คือเราจะเรียนเป็น 4 ปีกันเนาะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็ลดระดับจากเราต้องเรียน 5 ปีลงมาเป็น 4 ปี ปีแรกนะคะที่ทุกคนจะต้องเรียนเป็นวิชาบังคับเนาะก็คือแคลคูลัส 1 และ 2 แล้วก็เราจะเริ่มเรียนแบบว่า คณิตศาสตร์มีอะไรบ้างทำยังไง พอขึ้นมาปี 2 นะคะ เราก็จะลงลึกรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เรียนเพื่อประยุกต์นำไปใช้ต่อไปนะคะ ปี 3 ค่ะ เราจะเรียนคณิตสำหรับครูมัธยมเนาะ เพราะว่าปี 1 ปี 2 เราเรียนเป็นคณิตล้วนไปหมดเลย ปี 3 เราจะได้เรียนแล้วค่ะว่าการเป็นครูเนี่ยที่สอนคณิตเนี่ยเราจะทำยังไง แล้วเอาไปพัฒนาอย่างไรค่ะ ส่วนในปี 4 นะคะ เทอม 1 เราจะได้ไปฝึกสอนค่ะ ส่วนเทอม 2 เราจะมาเก็บตกวิชาที่เราพลาดไปเนาะ ซึ่งน้องๆคงอยากจะรู้นะคะว่าที่พี่เรียนมาทั้งเกือบ2
อืม
ปีเนี่ยพี่ชอบวิชาอะไรมากที่สุด ตอนแรกจะตอบว่าแคลคูลัสแต่ว่าก็คิดไปคิดมาขอเปลี่ยนเป็นประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์ดีกว่าค่ะ ใช
แล้วพี่เจนนี่คิดว่าน้องๆคนไหนที่แบบเหมาะกับการเรียนเอกคณิตศาสตร์คะพี่เจนนี่
่ พี่คิดว่าอย่างแรกเนี่ยนะคะว่าต้อง ชอบคณิตศาสตร์ก่อนค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องไป
อืม
อืม
อยู่กับมันเป็นหลายปีเลยเนาะ พี่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่ง
ใช่
แต่เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
เอกต่อไปของเราก็คือเอกฟิสิกส์นั่นเองค่ะเย
อ่่า
เยนะ
ฟิสิกส์ฟิสิกส์
สำหรับฟิสิกส์นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับว่าเราเรียนอะไรบ้างดีกว่า สำหรับ
จริงค่ะ
ปีหนึ่งนะครับ ก็จะเรียน3รายวิชาพื้นฐานนะครับก็3รายวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็มี ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับในเทอมหนึ่ง แล้วก็เรียนแคลคูลัส1ครับในเทอมหนึ่งแล้วก็มีวิชาครูมานิดหน่อยนะครับต่อมานะครับในเทอม2เนี่ย ก็จะลงลึกมากขึ้นนะครับไปในทางคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์นะครับเนื่องจาก ตัวฟิสิกส์เนี่ยถ้าเรียนลึกลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะต้องใช้ เจ้าคณิตศาสตร์เนี่ยในการอธิบายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เรียนแคลคูลัสอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแคลคูลัส2แล้วก็ฟิสิกส์2นะครับแล้วก็สำหรับ การจะเป็นครูฟิสิกส์เนี่ยก็ต้องมีศาสตร์อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์นะครับ ต่อมานะครับในปี2เนี่ยก็เป็น ฟิสิกส์นะครับในเชิงลึกในแต่ละบทนะครับก็อย่างเช่นกลศาสตร์นะครับแล้วก็คลื่นนะครับครับต่อมาในปี3นะครับก็จะเรียนในเรื่องของการวิธีการสอนฟิสิกส์นะครับว่าเราจะสอนยังไงให้เด็กมัธยมเนี่ยเข้าใจนะครับเนื่องจาก ในปี1ปี2เนี่ยเราก็เรียนแต่แบบระดับมหาลัยมาพอสมควรแล้วเราอาจจะลืมวิธีคิดของเด็กมัธยมเนาะเราก็ต้องไปเรียนวิธีการสอนว่าเราเนี่ยจะไปสอนเขายังไงให้เขาเข้าใจในฟิสิกส์ ส่วนในปี4เนี่ยเราก็ออกไปฝึกสอนครับในเทอมที่1ส่วนเทอมที่2เนี่ยก็จะกลับมาโรงเรียนวิชาที่เป็นเสรีนะครับเรียนได้เลือกตามใจชอบเลยนะครับ
อืม
วิชาที่ชอบมากที่สุดนะครับสำหรับพี่ก็เป็น ฟิสิกส์เชิงคณิตศาสตร์นะครับหรือว่า math physics ซึ่งก็ มันเป็นการอธิบายฟิสิกส์ด้วยคณิตศาสตร์ครับซึ่ง กว่าจะมาเป็นฟิสิกส์ได้เนี่ยมันต้องใช้ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เนี่ยอธิบายขึ้นมา สำหรับคนที่เหมาะกับเอกนี้นะครับก็เป็นคนที่รักนะครับแล้วก็ชอบในฟิสิกส์ อย่างแรกเลยครับคือรักแล้วก็ชอบแล้วก็สนใจมันด้วยนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเก่งฟิสิกส์มากแต่ว่าขอให้รักแล้วก็ชอบแล้วก็ ขยันฝึกทำโจทย์อะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆครับก็จะทำให้สามารถเรียนในเอกนี้ได้แน่นอนครับ
อืม
อ่ะเอกต่อไปนะคะ
เอกสุดปังค่ะ
นั่นก็คือเอก
คือเอก
เคมี
เคมี
เอา
เคมีนะคะ
นั่นเองค่ะ ไปดูภาพรวม4ปีกันดีกว่าว่าเราเรียนอะไรค่ะเราเริ่มปีแรกเลยเราเริ่มปีแรกเลย ปีหนึ่งค่ะปีหนึ่งนะคะเราเรียนสาวิชาวิทย์พื้นฐานนั่นก็คือฟิสิกส์เคมีชีวานั่นเองเนาะแล้วก็มีแคลคูลัสที่เป็นพื้นฐานนั่นเองซึ่งเทอมแรกเนี่ยมันไม่ยากเลยเนาะให้น้องชิวๆไปเลยเนาะอ่ะต่อไปเป็นเทอมปลายมันจะเรียนพวกวิชาพื้นฐานที่ลงลึกกว่ามปลายสักเล็กน้อยเนาะเช่นเคมีไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปปีสองเป็นวิชาเชิงลึกของเคมีในแต่ละหัวข้อเช่นพวกเคมีวิเคราะห์เคมีอินทรีย์อะไรพวกนี้ค่ะน้องๆค่ะก็มีพวกแลบด้วย สนุกสนุกค่ะอ่ะต่อไปเป็นปีสามนะคะเราจะได้เรียนวิธีการจัดการเรียนการสอนวิชาเคมีโรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปปีสี่เราก็จะออกฝึกสอนแล้วเราไปเจอนักเรียนพบปะนักเรียนเนาะพูดคุยกันอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็จะบอกว่าเคมีนะคะมันไม่ยากจริงๆค่ะน้องๆค่ะ
ค่ะ
พี่เรียนเชิญเลยใครที่ชอบเคมีต้องมา
เออ
สำหรับวิชาที่พี่ชอบพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่น่ะเป็นคนที่ชอบทำแลบมากเพราะว่ามันได้แบบว่า ได้หยิบจับอุปกรณ์ได้ทดลองสิ่งต่างๆได้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะต่อไปที่ใครเหมาะกับเอกนี้กันนะเอ๊ะใครเหมาะกับเอกนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนเหมาะหมดค่ะแค่ มี passion หรือมีแรงจูงใจที่จะอยากเรียนวิชาเคมีนั่นเองค่ะเพราะว่าเคมีนั้น ต้องใช้ทักษะในการทำความเข้าใจนางมากขึ้นเนาะต้องใช้ความคิดความเข้าใจของนางมากเพราะว่านางมีอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเนาะแต่มันไม่ง่ายมันไม่ยากเกินไปสำหรับน้องๆค่ะ
อ่ะต่อไปกันเลยค่ะ เอกต่อไปนี่คือเอก
ค่ะ
เอก
ชีววิทยานั่นเองค่ะ
เออวิชานี้ก็ปังนะคะเนี่ย
เอ้ยเลิศ
เออ
เขียวไปถึงในใจเลยนะคะ
เลิศ
<laughs> เขียวไปถึงในใจ
<laughs> อ่ะค่ะก็เรามาดูไทม์ไลน์การเรียนนะคะพี่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคือ pattern ของทั้งทุกเอกเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะคะก็เรียนวิชาพื้นฐานเรียนวิชาที่มันลึกขึ้นยากขึ้นอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีเขาเรียกอะไรเสน่ห์ในแต่ละวิชาเนาะที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะปีหนึ่งนะคะก็มีการเรียนวิชาวิทย์พื้นฐานเหมือนกันเลยนะคะทุกเอกเนาะยกเว้นเอก
อืม
math เนาะที่จะไม่เรียนวิชาวิทย์แล้วนะฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เรียนเนาะ ส่วน เทอม2เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่ยากนะคะถือว่าเป็นวิชาที่ เขาเรียกอะไรซาวเสียงจากรุ่นพี่เนี่ยบอกว่าเป็นวิชาที่ยากที่สุดนะคะของ bio อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะก็คือวิชา vertebrate zoo อะไรอย่างเงี้ยสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะซึ่งยากมากๆเลยนะแต่ว่าเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยถ้าได้เข้ามาเรียนเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็ปี2เนี่ยก็จะเรียนวิชาที่ลึกขึ้นนะคะเป็นเชิงลึกของชีวะแต่ละหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือพวกวิชา ecology ระบบนิเวศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อื
มีการได้ออกภาคสนามเนาะถ้าสมมติน้องๆเข้ามาเรียนเนี่ยหวังว่าในปีของน้องๆที่แบบโควิดมันไม่มีแล้วเนี่ยก็จะได้ออกภาคสนามออก
ม
field อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเดินขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนุกดีนะคะแล้วก็ปี3เนี่ยก็เหมือนกันค่ะก็เน้นเรียนชีวะที่สอนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรียนเรื่องการสอนวิชาชีวะในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่พี่ๆเขาได้พูดมาเนาะ ส่วนปี4ก็เหมือนกันค่ะฝึกสอนแล้วก็เก็บตกรายวิชาที่เราอาจจะถอนไปหรือว่าอาจจะเก็บไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมาก็คือวิชาที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบที่สุดนะคะก็น่าจะเป็นวิชา Vertebrate Zoo นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นวิชาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ท้าทายนะคะแล้วก็จำยากนะคะจำยากแล้วก็เยอะนะคะยาก
อืม
อืม
มากส่วนใครเหมาะกับเอกชีวะเนาะคนที่เหมาะกับเอกชีวะสำหรับพี่ก็ทุกคนเหมือนกันนั่นแหละเนาะเหมือนที่พี่เนมพูดเลยเมื่อกี้ก็พูดได้ดีมากนะคะแต่ถ้าเอาแบบเขาเรียกอะไรแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ชอบจดชอบจำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื
ประมาณนี้ค่ะ
ม
อืม
อ่ะและต่อไปค่ะวิชาเอกสุดท้ายก็ปังไม่แพ้กันค่ะ ตั้งแต่คนพูดเลยนะคะก็คือวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
ว้าว
อืม
อ่ะ
มา
เรามาเปิดไทม์ไลน์กันค่ะ ก็ในส่วนของปีหนึ่งนะคะเราก็จะเรียน3วิชาวิทย์พื้นฐานเหมือนกับเพื่อนเพื่อนในเอกชีวะฟิสิกส์แล้วก็เคมีเลยค่ะแต่ว่าของเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยปีหนึ่งทั้งปีเลยนะคะทั้งเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยเราจะเรียน ทั้งเจน1กับเจน2เลยเนาะการที่เราเรียนปี1ได้เรียนแบบว่าเจนครบทั้ง2ตัวเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เจอเพื่อนๆแบบว่าหลายเอกมากขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วพอขึ้นมาปี2เนาะเราก็จะได้เรียนวิชาที่เป็นเหมือนวิชาเอกของเรามากขึ้นจะมีพวกวิชาดาราศาสตร์โลกศาสตร์อุตุนิยมวิทยาแล้วก็มีการเรียนโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะ พอขึ้นมาปี3เนี่ยเราก็จะได้เรียนวิชาธรณีวิทยาเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็คือการสอนวิทย์ในโรงเรียนนั่นเองซึ่งวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นการสอนวิทย์ของเด็กม.ต้นเนาะแล้วก็อาจจะมีวิชาเพิ่มเติมของเด็กม.ปลายบ้างในพวกวิชาดาราศาสตร์ธรณีหรือว่าวิทยาศาสตร์ทั่วไปของม.ปลายค่ะ แล้วก็ปี4เนี่ยก็เหมือนกับทุกเอกเลยก็คือเราจะได้ไปฝึกสอนกันแล้วแล้วก็เทอม2เนี่ยเราก็จะกลับมาเรียนเพิ่มเติมในรายวิชาที่เราสนใจได้บ้างเนาะ ก็สำหรับวิชาที่พี่ชื่นชอบของเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะพี่ชอบวิชาดาราศาสตร์มากที่สุดเพราะเนื้อหารายวิชาอะไรแบบนี้พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะแล้วก็ ในวิชาดาราศาสตร์เนี่ยเราก็จะได้มีการแบบว่าออกไปสอนเพื่อนหน้าห้องด้วย ส่วนใครที่เหมาะกับวิชาเอกนี้นะคะ วิชาเอกนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีความชอบในทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ อะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้นะคะเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป
อื ม
อืม
อ่ะต่อไปก็คือ คุณพี่จบไปแล้วทำอะไรคะ เรียนสาขาวิชาเนี้ยจบไปแล้วเหมือนกับ เพื่อนๆในสาขาวิชาอื่นหรือเปล่าเราจบไปอันดับแรกเลยเนี่ยก็คงจะแบบมีคนอยากเป็นครูอะไรอย่างนี้เนาะส่วนมากแต่ว่าการเรียนในคณะครุศาสตร์ในทั้งสาขามัธวิทย์แล้วก็สาขาอื่นๆเนี่ยนอกจากเป็นครูแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถประกอบอาชีพอื่นได้อีกเนาะเช่นนักวิชาการนักวิจัยทางการศึกษา
ใช่
หรือว่า เจ้าหน้าที่ต่างๆอะไรแบบนี้ก็ย่อมได้เนาะในเกี่ยวกับการศึกษาของเรา สรุปสั้นๆเนาะเกี่ยวกับสาขามัธวิทย์ของเราเนี่ยมันจะเป็นการเรียนที่เกี่ยวกับเนื้อหาคล้ายๆกับการเรียนมัธยมมาศึกษาเลยแต่ว่าเราจะเรียนในเชิงลึกที่มากขึ้นเนาะเพื่อให้รู้เบื้องหลังแล้วก็ที่ไปที่มาเพื่อที่เราเนี่ยจะไปสอนเด็กมัธยมได้
อืม
อะไรประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับสาขาของเรา
ใช่
เราก็ได้แนะนำทั้ง5เอกครบแล้วเนาะ เรามาเชิญชวนน้องๆมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรากันหน่อยดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะ
ค่ะก็มาเป็นครอบครัวมัดวิดด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพวกพี่ๆก็ไม่ขอช้าง
ไม่ขอมาแต่ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้บา
เย
ย
้